อ้าวพี่นิด ลูกชายพี่ก็ตายไปตั้งนานแล้วนะ แล้วทำไมพี่ถึงได้หน้าด้านหน้าทนมาเกาะอยู่ที่นี่ล่ะฮะ ฉันว่าพี่รีบเก็บข้าวของออกจากที่นี่ได้แล้วอย่าให้ฉันต้องลงไม้ลงมือกับพี่เลยนะ
ยายฟ้า ทำไมต้องไล่ฉันออกจากบ้านไปด้วย ถึงแม้ลูกชายฉันจะเสียไปแล้วแต่ยังไงบ้านหลังนี้ก็ต้องเป็นของลูกชายฉันอยู่ดีแกยังมีความเป็นคนเหลืออยู่หรือเปล่า
พี่พูดบ้าอะไร พี่จะบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของลูกชายพี่ได้ยังไงในเมื่อลูกสาวฉันเป็นคนซื้อมานะยังจะมีหน้ามาพูดอีกเหรอฮะแล้วตอนที่ลูกชายพี่มาแต่งงานกับลูกสาวฉันอะสินสอดสตางค์แดงเดียวฉันก็ไม่ได้แล้วยังจะมีหน้ามาอ้างอีกเหรอ ว่าบ้านหลังนี้เป็นของลูกชายพี่น่ะไปรีบไปเก็บของออกจากตรงนี้เลยนะแล้วฉันจะได้เข้ามาอยู่ที่นี่แบบสบายๆแทนไง
นี่มันเป็นโจรชัดๆเลยนะ ลูกชายฉันเพิ่งเสียชีวิตไป แกจะมาขับไล่ฉันออกไปแบบนี้เลยเหรอแกเนี่ยไม่มีหัวใจหรือไง
จะพูดอย่างนั้นก็ได้นะแต่ทำไงได้ล่ะก็ตอนนี้ลูกชายพี่มันตายแล้วเนี่ยแล้วจะมีใครหน้าไหนมาปกป้องช่วยเหลือพี่ได้ล่ะรีบไปเก็บของออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ ไป ไปสิ ถ้าเกิดชักช้าแล้วก็ฉันจะเป็นคนขึ้นไปเก็บมันโยนลงมาเอง
อะไรนะ นี่แม่มาทำอะไรที่นี่คะ
มาย แกมาได้ทันเวลาพอดีเลยผัวแกมันตายไปนานแล้วนะแล้วทำไมแม่ผัวแกถึงได้หน้าด้านหน้าทนมาสิงสถิตอยู่ตรงนี้ล่ะ ไม่หนำซ้ำยังบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นของเขาอีกฉันว่าแม่ผัวแกต้องวางแผนฮุบบ้านหลังนี้ไว้คนเดียวแน่ๆเลยมายเพราะฉะนั้นแล้วก็ไล่เขาออกจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
นี่แม่พูดเรื่องบ้าอะไรของแม่คะเนี่ย แม่พี่น้องเขาเป็นแม่สามีของมายนะคะแล้วบ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนช่วยมายซื้อมา แม่จะมาไล่เขาแบบนี้ไปได้ยังไงคะ
ฉันก็จะได้มาอยู่ที่นี่แทนไงมาย นี่ไหนผัวแกมันก็ตายไปแล้วนี่มายแล้วที่สำคัญตอนนี้แกยังสาวยังสวยอยู่อีกไม่นานแกก็ต้องแต่งงานมีลูกมีผัวใหม่อยู่แล้ว แล้วถ้าเกิดว่าแกให้แม่ผัวแกอยู่ที่นี่แล้วก็แกก็ต้องหาผัวใหม่ลำบากนะมายแกคิดดูให้ดีๆนะที่ฉันทำทุกอย่างเพื่ออนาคตของแกเพราะฉะนั้นแล้วก็ไล่แม่ผัวแกออกจากบ้านเราเดี๋ยวนี้นะลูก
มายไม่เคยคิดเรื่องแบบนั้นอยู่ในหัวเลยด้วยซ้ำแม่คะบ้านหลังนี้เนี่ยมายซื้อมาตอนนั้นมีแต่เงินแม่นี้ที่ช่วยมายมานะคะเงินของแม่เนี่ยไม่มีสักบาทเดียวเลยตอนนี้แม่คือคนที่ไม่มีสิทธิ์มาอ้างสิทธิ์อะไรในบ้านหลังนี้ทั้งนั้นคนที่ควรที่จะต้องออกไปคือแม่นั่นแหละค่ะ
แกพูดบ้าอะไรของแกมายแกกล้าพูดกับแม่แท้ๆของแกแบบนี้ได้ยังไงฮะ แล้วบ้านหลังเนี้ย แกก็เป็นคนซื้อมาไม่ใช่เหรอ ถึงว่าแม่ผัวแกจะเป็นคนออกเงินดาวแล้วยังไงอะยังไงถ้าชื่อในโฉนดมันก็เป็นของแกไม่ใช่เหรอมายแล้วตอนนี้แม่ผัวแกก็ไม่มีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้แล้ว รีบไล่มันออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
แม่ฟังมายให้ชัดๆเลยนะคะ มายพูดไปแล้วนะคะว่าตอนที่มายซื้อบ้านหลังนี้หลังจากแต่งงานเนี่ยมายไปขอความช่วยเหลือจากแม่ไปขอเงินจากแม่แม่ไม่ช่วยมายสักบาทบอกว่าจะต้องเก็บเงินเอาไว้ให้พี่บิ๊กเพื่อเขาจะได้สร้างครอบครัวสร้างอนาคตของเขา <laughs> มีแต่พ่อแม่ของพี่น็อต ที่ช่วยมายจ่ายเงินซื้อบ้านหลังนี้มา เขาต้องลำบากกันขนาดไหน แม่เป็นแม่แท้ๆของมายก็จริงแต่แม่ไม่เคยคิดช่วยอะไรมายเลยด้วยซ้ำแล้วตอนนี้พี่น็อตเขาก็จากไปแล้วเมื่อปีที่แล้วพ่อพี่น็อตเขาก็เพิ่งเสียไปนั่นเท่ากับว่าแม่นิดไม่เหลือใครแล้วแม่เขาเหลือแค่ตัวเขาคนเดียวมีแต่มายเท่านั้นที่จะดูแลเขาได้แล้วแม่ฟังไว้ให้ชัดๆเลยนะคะ บ้านหลังนี้โฉนดมันไม่ใช่ชื่อมายแต่เป็นชื่อแม่นิดตั้งแต่แรกแม่ไม่มีสิทธิ์มาไล่แม่นิดออกไปจากบ้านหลังนี้
ทำไมแกกล้าพูดกับแม่แท้ๆของแกแบบนี้ฮะแกกล้าปกป้องคนนอกแล้วก็มาพูดจากับฉันแบบนี้เลยเหรอฮะ
นี่แม่ยังกล้าพูดว่าแม่นิดเขาเป็นคนนอกอีกเหรอคะ เอาตรงๆนะตั้งแต่ที่มายแต่งงานกับพี่น็อตมาเนี่ย มายเจอหน้าแม่นับครั้งได้เลยนะคะ แม่ไม่เคยสนใจใยดีอะไรมายเลยไม่ว่าตอนที่มายท้องหรือว่ามายคลอดลูกแม่ก็ไม่เคยสนใจแล้วตอนนี้แม่กลับมาพูดแบบนี้เนี่ยนะคะแม่ มีแต่แม่นิดเท่านั้นค่ะที่เขาดูแลมาย เขาทั้งช่วยเลี้ยงลูกทำกับข้าวดูแลบ้านทำทุกอย่างเพื่อมายมายไม่เคยเห็นหน้าแม่เลยด้วยซ้ำ
นี่นี่มายก็ตอนนั้นฉันยุ่งฉันไม่มีเวลาไงฉันก็เลยไม่ได้มาช่วยแกน่ะแล้วอีกอย่างฉันก็ต้องทำมาหากินไหมล่ะ
แม่อย่ามาอ้างเลยดีกว่าค่ะมันฟังไม่ขึ้น แม่แค่ไม่มาช่วยมายนะคะแม่ยังบังคับให้มายเนี่ยส่งเงินให้แม่ใช้ทุกเดือนเดือนละหมื่นอีก แล้วมายก็รู้นะคะว่าแม่ไม่ได้เอาเงินนั้นไปใช้ของแม่เองแม่เอาเงินพวกนั้นนะไปให้พี่บิ๊กใช่ไหมคะ แล้วตอนเนี้ยแม่อย่าคิดว่ามายรู้ไม่ทันแม่นะแม่ตั้งใจที่จะฮุบบ้านหลังนี้เป็นของพี่บิ๊กเอาไปให้พี่บิ๊กอีกแล้วใช่ไหมคะ พอเลยค่ะแม่แม่เลิกทำแบบนี้สักทีมายไม่ได้โง่นะ แล้วมายขอพูดเลยนะคะว่าตอนนี้มายมีหน้าที่ที่จะต้องดูแลแม่นิดไปจนวันสุดท้ายของเขาเท่านั้น
แกพูดว่าอะไรของแกนะฮะนี่ฉันเป็นแม่แท้ๆของแกเลยนะแล้วฉันก็ดูแลแกมาตั้งแต่เกิดอ่ะแกพูดแบบนี้กับฉันได้ยังไงฮะนี่ใจคอแกจะปล่อยให้ฉันไม่มีที่อยู่จริงๆใช่ไหม
แม่จะไม่มีที่อยู่ได้ยังไงคะ ก่อนหน้าเนี้ยบ้านที่ต่างจังหวัดโดนรื้อถอนไปแม่ก็ได้เงินชดเชยไม่ใช่หรือไงคะ เงินชดเชยต้องสองล้านไหนจะบ้านอีกต้องหนึ่งหลัง ตอนนั้นเนี่ยแม่ไม่มีส่วนแบ่งอะไรให้มายสักบาทเดียวเพราะบอกว่ามายแต่งงานออกไปแล้ว แม่ก็เอาไปให้พี่บิ๊กหมดเลยนี่คะแล้วตอนเนี้ยแม่จะมาพูดตัวเองไม่มีที่อยู่ได้ยังไง
แกไม่รู้อะไรหรอกไอ้เงินสองล้านนั่นน่ะไอ้บิ๊กมันเอาไปซื้อรถหรูหมดแล้วแล้วที่สำคัญที่สุดพี่สะใภ้แกน่ะมันก็ใช่ย่อยที่ไหนมันมันเอาแต่ใช้เงินน่ะแล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าฉันทำอะไรไม่พอใจมันก็แต่ดุด่าแล้วก็ทุบตีฉันเนี่ยวันเนี้ยมันไล่ฉันออกมาไงมายฉันก็กะว่าจะมาอยู่กับแกไงแล้วแกก็มีงานประจำมีรถมีบ้านนี่มาแล้วตอนนี้แม่ผัวแกก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในบ้านหลังนี้แล้วแกก็น่าจะให้ฉันเข้ามาอยู่บ้างสิ
ที่แม่พูดมาแต่ละอย่างเนี่ยแม่สมควรพูดเหรอทำไมแม่ถึงได้เป็นคนแบบนี้ แม่ ที่แม่เจอทุกวันนี้มันเป็นเพราะเวรกรรมของแม่นั่นแหละค่ะมันคือสิ่งที่แม่ทำแม่ก็ควรที่จะได้รับมันไปแล้วแม่ยังจะมากล้าไล่แม่นิดออกอีกเหรอคะมายบอกแล้วไงคะว่าแม่ไม่มีสิทธิ์มาทำแบบนั้นแล้วมายก็ไม่มีวันยอมแน่ก่อนหน้านี้ตอนที่มายธุรกิจเกือบล้มละลายมายเป็นหนี้ มายขอความช่วยเหลือแม่แม่ไม่เห็นช่วยมายเลยอะแม่จะมาอ้างสิทธิ์ว่าตัวเองเป็นแม่มายได้ยังไงแม่คะมายขอร้องนะคะแม่เลิกพูดแบบนี้สักทีเพราะมีแต่แม่นิดเท่านั้นที่เขาช่วยเหลือมาย ก่อนหน้าเนี้ยที่ธุรกิจของมายเกือบล้มละลายมายเป็นหนี้ตั้งหลายล้านแม่เคยเห็นใจใยดีอะไรมายบ้างไหมคะไม่เลย แม่ตัดขาดความสัมพันธ์กับมายไปแล้วด้วยซ้ำ มีแต่แม่นิดเท่านั้นที่เขาคอยช่วยเหลือมายจนมายสามารถกลับมามีอยู่ทุกวันนี้ได้มายก็เลยตั้งใจให้บ้านหลังนี้เป็นชื่อของแม่นิดเขามายบอกแม่ไว้เลยนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นมายก็ไม่ทางทิ้งแม่พี่น็อตเด็ดขาดแล้วมายก็จะดูแลเขาตราบใดที่มายยังยืนอยู่ตรงนี้แม่ไม่มีวันมาไล่แม่นิดออกไปจากบ้านหลังนี้ได้
แกบ้าไปแล้วหรือเปล่านะฮะแกเสียสติไปแล้วใช่ไหมจะทำอะไรทำไมไม่รู้จักปรึกษาฉันจะยกบ้านหลังนี้เป็นชื่อแม่ผัวแกได้ยังไงฮะนี่แกจะทำให้ฉันไม่มีที่อยู่จริงๆใช่ไหม
แล้วทีแม่ล่ะคะ แม่เคยคิดปรึกษาอะไรมายบ้างไหมตอนที่แม่ได้เงินชดเชยมาแม่ก็เอาไปให้พี่บิ๊กหมดเลยแม่ไม่เห็นถามมายสักคำอ่ะ พอเถอะค่ะหมายว่าเราเลิกเถียงกันเรื่องเก่าๆสักทีเถอะเอาเป็นว่ามายไม่ยอมให้แม่ไม่มีที่อยู่หรอกนะคะมายจะหาที่อยู่ให้เองมายจะพาแม่ไปอยู่บ้านพักคนชราแล้วเดี๋ยวมายก็จะส่งเงินให้แม่ใช้ด้วยมายอาจจะไปหาแม่เป็นบางครั้งคราว มายยังดูแลแม่ได้ แต่มายไม่มีทางให้แม่อยู่ที่นี่เด็ดขาด
นางไม้
ไม้ พ่อเถอะลูกเขาเป็นแม่ของไม้ให้อยู่ที่นี่ด้วยกันก็ได้เพราะยังไงเขาก็เป็นแม่ของไม้ ไม้อย่าทะเลาะกันเลยนะลูก ยายฟ้า ถ้าแกจะอยู่ที่นี่กับพี่ก็ได้แต่แกต้องสัญญากับพี่นะว่าแกจะไม่ทะเลาะกับไม้อีก
ไม่ ไม่มีทางนะ ไม่ไม่ไม่ยอมนะไม่ไม่ยอมอยู่ร่วมชายคากับแม่ผัวแกหรอกไม่ไม่ยอม
แม่ยังมีสิทธิ์มาไม่ยอมอีกเหรอคะนี่แม่นี่เขาใจดีขนาดไหนแล้วที่จะให้แม่อยู่ร่วมบ้านกับเขา ถ้าในเมื่อแม่ไม่ยอมและยังทำตัวแบบนี้เนี่ยแม่ก็ออกไปเลยค่ะแม่ไม่มีสิทธิ์อยู่บ้านหลังนี้อยู่แล้ว
ไม่ทำไมแกใจร้ายกับแม่แบบนี้ฮะทำไมแกเป็นลูกอกตัญญูแบบนี้นี่แกไม่กลัวชาวบ้านชาวช่องเขาเอาแกไปนินทาเหรอว่าแกเป็นลูกในละคนอะ
คนที่จะต้องโดนนินทามันคือแม่ไม่ใช่ไมายไมายทำถูกต้องแล้วค่ะไมายทำหน้าที่ลูกได้ดีที่สุดแล้วแม่แม่เลี้ยงไมายมายังไงไมายก็ตอบแทนแม่แบบนั้นแหละ ตอนนี้เนี่ยมายเห็นแก่ว่าแม่เป็นแม่ที่ให้กำเนิดมายมานะคะมายถึงหาที่อยู่ให้ ถ้าเกิดแม่ยังไม่เลิกทำตัวแบบนี้และยังมาละลานแม่นิดเขาอีกแล้วก็อย่าหาว่ามายใจร้ายแล้วกันมายจะส่งแม่ไปอยู่กับพี่บิ๊กเหมือนเดิมเอาไหมคะ
ไม่ ฉันไม่ไปอ่ะ ฉันจะอยู่ที่นี่
ตอนนี้ไปกับมายเดี๋ยวนี้มายจะไปส่งแม่ที่บ้านพักคนชราไปค่ะแม่
ไม่ไม่ไม่ไปนะ
ไปค่ะ
ไม่ไม่ไปสิโอ้ย
ในยามที่เราเดือดร้อนบางครั้งคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยอาจไม่ใช่คนสายเลือดเดียวกัน